เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม CTMGAMER นะผมวันนี้ก็จะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า add-on เป็นว่าคนตัวใหญ่ๆนะครับผมเราวิ่งแล้วมันจะ slow ด้วยนะ โอเคเราจะมารีวิว add-on นี้กันนะผม add-on Giant Player อะไรนะครับผมก็ จะทิ้งลิงก์ให้นะผมให้ทุกคนไปเล่นนะผม โอเคนะผมนี่ครับผม นี่ดูครับผม เราวิ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยช้ามากเลยดูวิ่งกระโดด ก็ช้านะ ผมขอปรับเป็นแบบโหมดมีชีวิตก่อนแล้วกันนะ เรามาเทียบกับต้นไม้ผม โอเคมา นี่ ตัวใหญ่นะ ดูกระโดด แต่ถ้าเราเป็นแบบว่า แบบสองบล็อกมันก็จะนี่มันกระโดดไม่ติดเลย นี่ มันกระโดดเท่ากับต้นไม้เลยอ่ะมันสูงเท่ากับต้นไม้ อาจจะไม่เชื่อนะผมแต่ผม ก็ปรับมุมมองที่3แล้วกัน มุมมองที่3นี่มันใหญ่มาก เดี๋ยวดูครับผมนี่ดูครับผมดูหัวดูหัวมันใหญ่เท่ากับต้นไม้เลย ดูครับผม นี่ แล้วคุณดูสังเกต ด้านขวามือของผมครับผมตรงหลอดอาหารมันจะมีฟองด้วยนะ นี่ทำให้เราวิ่งช้าไม่รู้กัน ดูตัวใหญ่แล้วมันก็วิ่งช้าด้วยนะ เลือดก็ปกติครับผมโอเคสำหรับ add-on นี้ครับผมใครอยากเล่นนะผมก็ โหลดเล่นใต้ล่างคลิปผมได้ครับผมทำให้เราแบบว่าตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่แล้ว มันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ add-on นี้ไม่ แนะนำแล้วกันนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตัวใหญ่ชิบหาย